ใหโรบักฟรีหรือไม่ขอแนะนําเกมนี้เลยเกมขี่สกูตเตอร์หรือพิม์เข้าไปในโรบักว่าฟรีเอ้หรือพิมพ์เข้าไปในเพจสโตนว่าฟรีโรบักเอ้ไ่ใช่แล้วแล้วอื้ดุย้ยแล้วพิมเดแล้วพิมเข้าไปในเพจสโตนว่าฟรีโลบักโลบักฟรีอะเนยแล้วคุณเนี่ยก็จนะได้เจอกับนี่มันจะมีเกมที่เออเป็นเกมฟรีเกมเป็นเกมที่แจกโรบักอยู่นะครับเป็นเกมของค่ายอะไรเน,นี่ยเด็ค่ายเนะี่ยที่มันที่มันจะให้เอาเกมมาแลกโรบักนะครับ เค okay. ซึ่งผมอยู่ด่านที่เจ็ดแล้วหน้าที่ของผมคือการลุยต่อไปออเออซึ่งเกมพวกนี้เนะี่ยมั่นใจได้เลยว่าได้โลบัคฟรีนะครับเพราะว่าผมลองลนะครับได้นะครับแต่ว่าต้องเข้าโลบักต้องเข้ากลุ่มก่อนนะอืมคือคือทุกคนวคือทุกคนต้องมีความพยายามนิดนึงนะสาหรับพวกเกมนี้นะเพราะถ้าคุณไม่มีความพยายามเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถเล่นเกมพวกนี้ได้ คุณก็จะไม่สามารถได้โลบักฟรีๆนะครับแต่คุณไม่มีความพยายามนะโอ้ยอย่าอย่าคิดอย่าคิดที่จะํำอย่าคิดที่จะดำบบไหนสตอบแมนรถนี้มันจะหันไปด้านฝั่งผมเจอมั้ยไปละนี่ว่นไงคือโลบักเนี่ยผมได้จากการเล่นเกมของค่ายเขานะครับเป็นเกมไก่ของค่ายเขานะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เล่นถึงผมเล่นถึงดาสิบให้ได้ก่อแนบบมปหนึ่งแต่นี้เป็นด่านโบนัสนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเอาเงินพวกนี้มาอัปเกรดซื้อของได้นะซึ่งภารกิจของผมเนี่ยมันให้ผ่านด่านใช่ไหมอ่าแล้วเวคเวสอะเควสก็คือเปิดกล่องสิบกล่องนะครับซึ่งก,ก,ก็ก็ได้อยู่นะอืมก็ได้ก็ได้ไดเนี่ยอันนี้เขาเป็นการแจกเหรียญน,นครับนี่ส่วนด่านเพื่อแจกเหรียญเพื่อให้รู้ว่าเขาเนี่ยจะมาจริงแล้วนะดีด่านที่สิบอะนรกของจริงนะครับดูแดงนรกตรงไหนวะเนี่ย ก็เล่นง่ายนี่จากหน่อยบึง้งก็จะมีแท่นกระโดดนะครับโอเคเดี๋ยวบวกเรอพวกเขาไปก่อนนี่เงือเป็นไงยอย่างที่โอ้ยโอสะด,ดณตำรวจชนผมเมื่อคือ,อถ้าเราแพ้ปุ๊บตังไม่หายนะครับเกมดีมากนะครับสามร้อยหสองศาเท่าไหร่วะ แล้วก็มีตัวละครให้ซื้อนะใช้ตังค์นะครับแล้วก็กุญแจโค้ชเนี่ยเราสามารถเปิดกล่องรูดสกินได้นะครับรับสกินนั่นแหละมีเงินโอ้มันก็จะเล่นยากเอ้ยเดี๋ยวนี่เพิ่งเลเวลแปดเหรอผมลืมเมื่อกี้เป็นเลเวลเจ็ดนะอันนี้เป็นเลเวลแปดนะครับเออม,มาไม่ไม่ไม,มไม่ไปทางนี้ละโอ้โหผมไปไม่ทันอ,อย่าเยิ่มผมกุญตำรวจ เกมนี oh. s <S no no ้ต้องมีความพยายามนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งจริงๆไอความพยายามความพยายามดึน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 หยุดหยุดเราต้องเบรกรอก่อนเนี่ยรถก็จะมาเราต้องใจเย็นครับถ้าจะเล่นต้องใจเย็นแล้วก็อยายางเท่อยู่อีสี่ครับแล้วก็พยายามดูโฆษณานี่มันก็จะมีโฆษณาขึ้นนะครับนี้เป็นกันดูมังกร โอ้โหโอ้โหฟันฟันโอ้โหเด็ดเด็ดมากโอ้โหดรากอนเรเจีเยเจอะไรไม่รู้เย่อีควิปอ้เราจะเป็นคนงานที่จะไปทำงานนะครับคือด่านที่เก้าเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างยากนิดน,นึงนะคือถ้าโดนก็ตายนะครับจะบอกให้เอ้ยมันเหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิกนะครับ ไม่ต้องมาเหลี่ยมผมร,ผมรู้ผมรู้ทิยตีน่าังผ่านเอ้ยโดนเอยียงวะ่ะมันโดนเอยียงเฮเงินเหรอ <c oughs> คือมันชนนิดเดียวเรื่องมันออกอก็อ่ะเกมโคสมจริงสมจริงแบบฝุดๆเกมจะสมจริงไปไหนนี่ เราต้องอันนี้ต oh, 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 oh. uh. ้องใจเย็นโอ้โวเป็นไงอย่างดีมันหลอดเท่อะไรแบบนี้เกมโออ้อยอ้ยเบรกไม่ทันอ่ะออกไปทันปะตอนนี้ล่ะไมคคืนเลตันเอะอะไรวะเออเฉินมาแล้ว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 อ๊ายอุ้ยไปทันโอ้โูไม่าดีไปต่อไปต่อไปต่อตอนนี้กโค้งเลยไม่กค้งหรอกอู้จู่ชิวๆนะ ขอนี่จำนอนมาหนาแล้วแค่หลืงนี้นะชิวๆสำหรับขาเฮ้ยไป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 ,ไปยังไปยังไปยัง,ปยงบทไปบทไปจื๊อกุญแจเยี่ยมนะครับพอได้กุญแจมาแล้วก็ดีนะ้ยกลัวจะผ่านจื๊อ,อมันอยู่ด้านล่างมันก็ต้องฝั่งนี้แมวก็ได้นะเรามีช่างกดจา้างแล้วไม่เป็นไรนะ ด่าน,นี้ค่อนข้างนรกเลยก็ว่าได้นะครับนักกว่าด่านที่แล้วนะดูดิลกท้องเลยครับผมจะไปทํางานทํางานอะไรของแกเนี่ยต้องขับนี่โอผมขี้เกียจเลยนะครับชุดนี่ดูดูดสเตปสเตปคนมันทีอ่าในบอกวก่ยากว่ามันยากกว่าไงเนี่ยเห็นโดนัทเนี่ไม่ตอบอเกมยังเนี่ย เว้ยมาผมภารกิจต่อไปนะครับเ,เดี๋ยวรับเกรดก่อนผ่านให้ได้ถึงยี่สิบมาลุยอู้ชนกลวยไม่เป็นไรนะชนกลวยไม่ไม่รับดารามิไม่ไม่จะสรงความเสียหายให้เรานะโอ้ไอผม,สะ,ม <c oughs> อะอสะดุดขี่มดตายอะไรวะทีนี้คำแค่บอกก็สะดุดขี่มดตายอะไรเนี่ยอืม อยากจะมาชนผมเอ้าวว้าวผมกระโดดสูงพรผมเป็นมาริโออ้าวว้าวว้าวโอ้โหกว่าจะผ่านที่จริงมันมีเกมอื่นนะครับจีแต่ที่จริงเนี่ยขี้เกียจนะใครอยากให้ผมลองเออเล่นเกมอื่นก็ลองดูนะโอ้ผมถอยมาดีโอ้เจอแล้วมีคนตาย ก <c oughs> ดตายก็เรื่องตอวเองเดี๋ยวไม่เรื่องไม่เกี่ยวเ <c oughs> ลื่องนี้พี่จะไม่ยุ่งจ๊ดจ๊ตโจ๊ตจ๊ตปิงว่อ้วสะดุดเฮ้ยมันขึ้นบนหลังรถได้ป่าววะอยากล่วงจริงเลยถ้าขึ้นบนหลังรถหลังรถไงเฮ้ยขึ้นได้ด้วยน็อตอีพีเกมคุณตำรวจขอขึ้นรถหน่อยเอ้าไม่ได้ขึ้นด้วยไม่ได้ขึ้นก็แล้วไงอะ กลมันหล่อเที่ยวแล้วนะดึงดีดอีโนเอรีโอ้โหกลมันเทพกูมันเทพปะครับเฮนโวว้ววว้าวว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 มวววววจววววววองวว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 วเวเวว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 อีวววได้ววววอวววกัวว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 วกวววกวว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 วแววววีว แล้วก็แล้วก็แล้วก็ไข่ไข่สายลุง <c oughs> เอาโอ้โหการนตัวประหลาดก <c oughs> ็มังกรแหละพวกนี้ทำไงอ่ะไม่รู้นะแต่ว่าที่รูรูเนี่ยเฮ้ยมันมีสกินด้วยผมจะไปคนแก่ล้วกันนะมามามาโอ้ยวันนี้ตาจะไปทำงานก็ไม่ได้โอ้ยรถขวางรถขวางโอ้ยรถติดโอ้ยขอบดีๆอยตกรา โอ้ขอโทษครับขอโทษพอดีผมกลับไม่ได้อ้ยผมสะดุดเสาไฟตายโอ้โหคนแม่งแท็กซี่โครโหดเหยียบซ้ำด้วยอ้อ้โอ้ผมผมเออผมตามาตาลรือไม่เคยดีตานี่คก็สายตาสั่นแล้วนะหลานหลานเพราะฉะนั้นไม่ตึงว่าตาหรอกนะตาก็ขอโทษเดี๋ยวกันถ้าเกิดว่าเล่นเออไม่เคยเก่งนะเพราะตาเนี่ยพึงเออหลานตาเนี่ยพึงซื้อมาห้ครั้งแรกทั้งมันก็ยังไม่่อยชินแบบนี้นะหลานเขบจุ๊บ แต่ตานี่ก็บอกว่าเคยเซียนมาก่อนนะ้เคยเสียนสะก,กุเติร์ไฟฟ้านะจ้าจ้าจ้เป็นไงเ,นเซียนขนาดไหนอะขนาดไม่ใช่ไฟฟ้ายังไปได้อ่ะอบิงโกเอ้นี่มันหากโกูเนี่่嘛แสดงว่ามันต้องหานี่ๆนไปเราจะไปให้ได้ด่าที่ยี่สิบนะครับพุดตำรวจไปยังไม่ไปดิผมครับเอ้ยๆยเอ้ย,อย,อยคุณมา <c oughs> มาจากไหนเนี่ยอผมถามจริงคุณมาจากไหนโอ้โทวทีผมมาจากเออดาวองคารนะเนาะเอ้ยดาวองคารอะไรเนี่ยดาวดาวคาเลงคุณดาวคาเลงคุณเงี้ยเงี้ยเงี้ยเฮ้ยไปไปไปฝัปปป่งนี้ไปฝั่งนี้โอ้หลอดหลอดหลอดนรกนรกนรก็อกว้าจ้ يا! มันก็ไม่ได้ยากนะ